หลังจากที่ท่านได้รับการโปรดเกล้าเป็นที่เรียบร้อยท่านก็ได้มีการออกวาจาน้องดาว่าจะมีการย้ำเส้เรื่องด่วนนะคะแล้วก็จะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมค่ะซึ่งท่านนายกอนุทินค่ะได้ย้ำเส้เรื่องด่วนเรื่องเศรษฐกิจปากท้องชายแดนไทยกัมพูชาภัยทางธรรมชาติภัยทางสังคมย้ำเรื่องความถูกต้องกฎหมายค่ะจะเป็นการคลายความกังวลไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ทำงานตอบแทนประชาชนโดยการทำงานอย่างมุ่งประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนและว่านี้ค่ะภายหลังเข้ารับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยที่นำการพรรคภูมิใจไทยก็คือ1ปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจค่ะจะดำเนินการลดรายจ่ายและก็ค่าครองชีพโดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการมาตรการเพื่อลดค่าใช้จ่ายต่างๆที่กระทบต่อประชาชนโดยตรงโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านพลังงานค่าเดินทางและก็ค่าขนส่งค่ะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เพิ่มภาระทางการเงินให้แก่ครัวเรือนและก็ผู้ประกอบการร่วมทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินนโยบายนี้ค่ะก็มุ่งช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่เปราะบางไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรและก็ผู้ที่มีรายได้น้อยโดยจะดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็เปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้ลบมาตั้งตัวได้อีกคนหนึ่งการเสริมสร้างรายได้รัฐบาลก็จะใช้มาตรการทางกฎหมายแล้วก็การอำนวยความสะดวกเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนทั่วไปโดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือการทำให้รายได้ของชุมชนท้องถิ่นมีความมั่นคงและก็แข็งแรงมากขึ้นซึ่งก็ถือเป็นฐานรากสำคัญของสังคมไทยค่ะ
อันดับข้อที่2นะคะก็คือปัญหาความมั่นคงรัฐบาลก็จะดำเนินการมาตรการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชาจะเร่งแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพเพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนทั้งสองประเทศขอย้ำว่าประเทศไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวและก็จะไม่ยอมให้คนไทยเสียประโยชน์ค่ะอันดับที่3ก็คือภัยพิบัติธรรมชาติจะเร่งชดเชยค่าเสียหายให้กับผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติอย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์แล้วก็เป็นธรรมนอกจากนี้ก็จะประสานต่อนโยบายการพัฒนาระบบเตือนภัยที่เคยริเริ่มไว้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงระบบการเยียวยาและก็ฟื้นฟูเซค่ะปัญหาทางสังคมนะคะรัฐบาลก็จะเร่งดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมขบวนการอาชญากรรมต่างๆอย่างจริงจังซึ่งก็รวมไปถึงการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์แล้วก็การพนันทุกรูปแบบทั้งที่ผิดกฎหมายแล้วก็พนันออนไลน์โดยจะสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านและก็มิตรประเทศเพื่อกำลัง เพื่อกำจัดภัยสังคมเหล่านี้ให้หมดไปค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลกล่าวด้วยนะคะว่าในส่วนของความกังวลทางหลายของประชาชนไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามก็จะเป็นความค้างคาในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของตัวบทกฎหมายเทในบางครั้งพวกของตนก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมมีการกลั่นแกล้งใส่ร้ายแต่ว่าถือว่าวันนี้นั่นได้ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องที่เป็นสิ่งกังวลใจของพี่น้องประชาชนก็ขอยืนยันนะคะว่าตัวผมและก็รัฐบาลซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีทุกคนจะทำงานโดยยึดความถูกต้องของกฎหมายเป็นหลักเท่านั้นและก็ขอย้ำค่ะว่าจะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมตามที่มีผู้ห่วงใยตามที่มีผู้กังวลแต่ว่าจะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำหน้าที่ของมันโดยกลไกซึ่งกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วก็กำหนดไว้ในกฎหมายต่างๆความยุติธรรมที่จะต้องมีกับทุกคนผู้คนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่มีการยัดเยียดปรุงแต่งหรือว่าการแกล้งใส่ร้ายอย่างที่เคยมีผู้ปฏิบัติมาก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านนายกได้กล่าวนะคะนอกจากนี้ค่ะยังได้กล่าวอีกว่านอกจากที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงเลวก็จะเข้าไปเร่งรัดเปิดเผยให้กระบวนการยุติธรรมทุกอย่างต้องอยู่บนโต๊ะค่ะแล้วก็จะสามารถอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนที่ให้มีความกังวลสงสัยหรือว่าแม้กระทั่งโคความได้รับทราบนะคะ ถ้าผิดตรงไหนเนี่ยถ้าตรงไหนผิดค่ะก็จะดำเนินการทันทีแต่ว่าต้องดำเนินการโดยกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่นั่นเองค่ะ